สำหรับวันนี้ลูกไม้ก็มาพร้อมกับ SUV Sport Coupe สุดหรูกับคันนี้เลยค่ะ GLC 220D Coupe AMG Facelift ค่ะ ซึ่งเป็นโฉมปัจจุบันรุ่นล่าสุดนะคะ ของ GLC Coupe เลยค่ะ ต้องบอกว่าคันนี้นะคะ มาในสีที่พิเศษมากๆค่ะ สวยงามมากๆนะคะ เลขไมล์น้อยมากและปีใหม่มากๆที่สำคัญนะคะ ราคาสุดพิเศษมากๆเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ GLC 220D Coupe AMG Facelift ของเราคันนี้ค่ะ มาในสีเทา Graphite Grey ค่ะ ซึ่งเป็นสีเทาโซนสุดหรูนะคะ ภายในนะคะมาพร้อมกับเบาะสี Cranberry Red and Black ค่ะ ซึ่งเป็นสีดำสลับสีแดงสุดหรูแล้วก็ดูสปอร์ตมาก ๆ เลยค่ะ ในส่วนของรอบคันนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่ง AMG Body Styling ค่ะ ด้านหน้าค่ะมาพร้อมกับกระจังหน้าที่เป็นดีไซน์ใหม่นะคะ Diamond Radiator Grille พร้อมกับตาสัญลักษณ์ Mercedes-Benz ที่เป็นแบบราวกระจกค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะมีระบบ Active Brake Assist หรือว่าระบบช่วยเบรกด้วยนั่นเองค่ะ ในส่วนของไฟนะคะเป็นไฟแบบ LED High Performance ค่ะ ซึ่งมีระบบ Adaptive High Beam อีกด้วย ปรับสูงต่ำได้อัตโนมัตินะคะ และยังมาพร้อมกับล้อแม็ก AMG ลาย 5 ก้านคู่ขนาด 19 นิ้วค่ะ ในส่วนของด้านข้างของรถนะคะ มี Side Running Board มาด้วยค่ะ ช่วยให้ขึ้นลงรถได้อย่างสะดวกเพิ่มมากขึ้นนะคะ และรถคันนี้เนี่ยยังมีกล้องรอบคัน 360 องศาแบบ Bird Eye View อีกด้วยค่ะสำหรับรถ GLC Coupe นะคะ ด้านหลังค่ะ จะมีดีไซน์ slope นะคะทำให้รถเนี่ยดูสปอร์ตแล้วก็ดูทันสมัยเพิ่มมากขึ้นนะคะ กว่าในรุ่น GLC ปกตินะคะ และสมรรถนะของรุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบขนาด 2,000 ซีซี 194 แรงม้าค่ะ top speed สูงสุดสามารถทำได้ถึง 220 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ และคันนี้นะคะยังขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ 4MATIC อีกด้วยค่ะสำหรับท่านใดที่ชอบรถคันนี้นะคะ สามารถสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างขวามือของท่านตอนนี้ได้เลยค่ะสำหรับภายในของรถนะคะ มาพร้อมกับเบาะสี two-tone สีแดงสลับสีดำค่ะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ เป็นแบบดีไซน์ใหม่แล้วค่ะ 3 ก้านท้ายตัดนะคะ และมาพร้อมกับ Paddle Shift ค่ะ ซึ่งคันนี้นะคะเป็นเกียร์แบบ 9 speed ค่ะ ข้อดีของเกียร์ 9 speed นะคะ จะช่วยในการทดเกียร์เนี่ยได้smooth เพิ่มมากขึ้นค่ะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆอีกด้วยค่ะ ในส่วนของแดชบอร์ดค่ะ เป็นแดชบอร์ดแบบดีไซน์ใหม่แล้วนะคะ เป็นแบบดิจิตอลค่ะ ซึ่งสามารถปรับรูปแบบได้ถึง 3 โหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Sport Progressive นะคะ แล้วก็คลาสสิกค่ะ ในส่วนของหน้าจอหลักของรถนะคะ จะเป็นระบบแบบ MBUX ค่ะ หรือว่า Mercedes-Benz Experience User นะคะ ซึ่งจะสามารถ touch screen ได้แล้วนะคะ แล้วก็รองรับเมนูภาษาไทยแล้วด้วยค่ะ ใช้งานสะดวกมากๆเลยค่ะ และคันนี้นะคะเรายังสามารถฟังคำสั่งเสียงนะคะ ให้รถเนี่ยทำงานตามที่เราสั่งได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวลูกไม้นะคะจะลองสั่งให้รถเนี่ยเปลี่ยนอุณหภูมินะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าค่ะ Hi Mercedes
How may I help you?
Set temperature 25.
I'm setting the temperature on the driver's side to 25 degrees.
และตอนนี้นะคะ อุณหภูมิภายในห้องโดยสารของเราก็ได้ปรับเป็น 25 เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียกได้ว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ คันนี้นะคะก็ยังมาพร้อมกับ Ambient Light ถึง 64 สีด้วยนะคะ ระบบสั่งการเมื่อกี้เนี่ยก็สามารถสั่งให้ปรับสี Ambient Light ได้ด้วยนะคะ นอกเหนือจากนี้ค่ะ คันนี้นะคะยังมีระบบที่เรียกว่า MMC ค่ะ หรือว่า Mercedes Me Connect นะคะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถตรวจสอบสถานะรถของเรานะคะ ผ่านทางแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือได้อีกด้วยนะคะ แล้วก็มีระบบช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ SOS ด้วยนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ในส่วนของคอนโซลตรงกลางตรงนี้นะคะ มาในสี Piano Black นะคะ สีดำสุดหรูนะคะ ตรง touchpad ตรงนี้นะคะ ก็มีการเปลี่ยนเป็นแบบดีไซน์ใหม่แล้วนะคะ จะไม่มีcontroller แบบกลมๆในแบบรุ่นเก่าแล้วค่ะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็น touchpad นะคะ แบบ touch screen อย่างเดียวค่ะ ใช้งานง่ายแล้วก็ลื่นมากๆเลยค่ะ ในส่วนของด้านหลังรถนะคะ ต้องบอกว่านั่งสบายมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น headroom นะคะ ก็เหลือที่เยอะเลยค่ะ แล้วก็ legroom นะคะ ก็กว้างค่ะ และใครที่กลัวร้อนนะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ ด้านหลังก็มีแอร์มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับม่านคู่นะคะทั้งซ้ายและขวาเลยค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นรถปี 2019 เลขไมล์น้อยมากค่ะ เพียง 36,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ และยังมีwarranty เหลืออยู่จนถึงเดือนตุลาคมปี 2022 เลยค่ะ ราคาสุดพิเศษที่เบนเคตั้งไว้นะคะ อยู่ที่ 3,290,000 บาทเท่านั้นค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่า GLC 220d Coupe AMG Facelift ของเราคันนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็น GLC Coupe รุ่นที่มีความล้ำสมัยมาก ๆ เลยนะคะ และที่สำคัญคันนี้นะคะ สีสวยนะคะ ปีใหม่ไมล์น้อยและราคาสุดพิเศษมาก ๆ เลยค่ะสำหรับท่านใดที่ชอบนะคะ ให้รีบเข้ามาที่ BENZ NK ได้แล้วค่ะ ที่เดียวจบครบทุกความต้องการค่ะสำหรับวันนี้ลูกไม้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ